การมีสูตรการมีวิธีเป็นเรื่องปกตินะครับ อย่างเช่นสูตรของ น้ำอัดลมเนี่ยบางยี่ห้อเป็นความลับนะครับ สูตรของเขาเนี่ย บริษัทอื่นทำมาไม่เหมือนกันนะ มันเป็นสูตรลับของมันนะครับ สูตรส้มตำนะครับ วิธีการที่จะทำงานให้มีประสิทธิภาพ เขามีเป็นตัวย่ออย่างผมคนโบราณก็จำคำว่า Plan Do Check Act นะครับ แล้วการที่ชีวิตเราเนี่ยมันจะดีขึ้นมันเหมือนกับเคยได้ยินไหมครับ ประเทศที่พัฒนามาถึงระดับหนึ่งแล้วไปเจอวิกฤต หรือพัฒนามาระดับหนึ่งแล้วไปเจอคำว่า กับดักรายได้ปานกลาง เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นและยกระดับ ได้ยังไง จุดเปลี่ยนที่ช่วยให้เราเปลี่ยนเป็นดีได้จริงนะครับ จากที่เราทำไม่ได้แล้วเราทำได้ทำยังไงนะครับ เรามาเล่นเกมกัน อยากให้ เกมข้อแรกนะครับ อันนี้เพื่อลับสมอง เพื่อแบบ อะไรนะ เจอคำตอบด้วยตนเอง ถ้าขอร้องได้อยากขอร้องให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ ลับสมอง เอ้ย มันดีขึ้นอ่ะคำตอบที่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่ะ ดีขึ้นได้จริง ดีขึ้นได้ง่าย ทำยังไงนะครับคำตอบนั้นหรือคำตอบใดๆก็ได้นะครับ แต่คำตอบนี้จะเป็นลักษณะของ จุดเปลี่ยน การเพิ่มพลังให้กับจุดเปลี่ยน และการสร้างการเปลี่ยนแปลง นี่คือเล่นเกมนะครับ เราไปเจอจุดเปลี่ยนของชีวิต อย่างชายคนหนึ่งเนี่ย ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย มาขึ้นฝั่งที่ประเทศไทยนี่แหละ เราไปรับจ้างแบกหามทำงานหนักอะไรสารพัด แล้วได้เงินมา1สตางค์แดง เขารู้สึกว่า เฮ้ย เงินนี้มีค่ามากขนาดนี้เลยเหรอ ให้เราต้องทำงานมากขนาดนี้ อะไรประมาณนั้นนะครับ ผลักดันให้ ไปขยันทำมาหากิน จนกลายเป็นเจ้าสัว นั่นแหละนะครับ เขาเรียกว่าพลังของจุดเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงก็คือไปทำมาหากินจนเกิดพลังของการเปลี่ยนแปลงก็คือพลังของการทำมาหากิน การไปเจอจุดเปลี่ยนและการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีเนี่ย นี่คือโจทย์นะครับ โจทย์ท่านจะไปทำยังไงต่อ ก็หยุดวิดีโอนี้ไม่ได้ เรามาเล่นเกมกัน ก็ไปค้น ค้นเสร็จก็มาดูนาทีที่2กว่าๆนี่แหละ ใหม่ จากนั้นครับ ต้องย้อนกลับไปดูเนาะ620 618 ไล่ย้อนกลับไปดูนะครับ ย้อนกลับไปดูตามลำดับ จากนั้นครับ คำต่อไปที่อยากให้ ใช้ก็คือคำต่างๆทั้งหมด แต่มาที่คำเดียวครับคำว่ากำหนด ฉลาดกำหนด คำนี้ ลองเอาไปใช้ดู จะกำหนดอะไรยังไงนะครับกำหนดได้เลยนะครับ ก็หยุดวิดีโอไว้ ก็มาดูต่อ ก็แค่นั้นเองนะครับ <laughs> สบายๆนะครับจากนั้นคำต่อไปครับเอาเฉลยเต็มๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย ไปฝึกให้เคยชิน กับการ กำหนดให้ดีก่อน เคยชินกับการกำหนดให้ดีก่อน เช่นอะไรครับ อย่างผมเนี่ย ผมก็อัดวิดีโอหมายเลขที่ผ่านมาเสร็จใช่ไหม ผมก็ไปอาบน้ำ ผมก็กำหนดให้ดีก่อนที่จะอาบน้ำ เราก็ดูว่าเราจะทำอะไรบ้าง ก็เตรียมเสื้อผ้า แต่เป็นการกำหนดก็คือเราไม่ได้เตรียมเอง เราชวนลูกชายเนี่ยมาดูให้เขาใช้ น้ำยาขจัดคราบเนี่ย เช็ดตรงรอยเปื้อนของชุดนักเรียน ให้เขาฝึกเช็ดเองนะครับ เช็ดเสร็จก็ให้เขาจัดเอาเศษอะไรออกจากกางเกงกำหนดก่อน ผมกำหนดนะ จากนั้นก็ไปดูรองเท้าที่เขาแช่ไว้รองเท้านักเรียนเนี่ย ก็มากำหนดมาสอนเขาว่าเนี่ยต้องใช้ผงซักฟอกนะโรยก็คือเขาแช่เสร็จใช่ไหมก็เทน้ำที่แช่ออกเอาสิ่งสกปรกออก จากนั้นก็ รองเท้ามันชื้นๆก็เอาผงซักฟอกโรยอย่างละ ประมาณ 1/4 ของช้อนโต๊ะนะครับ นิดเดียวประมาณนิ้วก้อยนะครับ ปริมาณของมันใส่เข้าไป แล้วก็ให้เขาแปรงเกลี่ยเกลี่ยจนจุดที่เปื้อนเป็นหลักนะครับ แต่พื้นรองเท้าเนี่ยต้องเกลี่ยทั้งหมด เพราะมันมีคราบเหงื่อคราบใครอะไรก็บอกเขานะครับ เกลี่ยเสร็จทั่วทั้งสี่ข้าง สีขาว1คู่ สี น้ำตาล1คู่ ก็เกลี่ยเกลี่ยไปนะครับ แล้วก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเอาไว้สัก5นาที10นาที เขาบอกว่าต้องจับเวลาไหมหนูก็ไปดูเอาละกัน ให้มาถู ตอนนี้ต้องมาเอาแปรงนี่ถูแรงๆ เพื่อให้คราบเนี่ยมันออกให้เยอะที่สุด พอเสร็จแล้วเนี่ยก็บอกเขาว่าให้เอารองเท้าเนี่ยไปใส่ในกระมัง แล้วก็เปิดน้ำแช่พอประมาณ เพื่อให้ผงซักฟอกเนี่ยมันทำงานต่อ เขาจะได้มาขัดมาถูต่อ แล้วล้างตาก มันก็จะได้แห้งนะครับ ทุกท่านครับ นั่นคือการกำหนด จากนั้นผมก็มากำหนดอ่ะไหนๆจะอาบน้ำอยู่แล้ว ก็อาบน้ำให้มันดีอ่ะนวดตัว อาบน้ำถูสบู่กำหนดการอาบน้ำให้ดี จะเดินกำหนดการเดินให้ดี จากนั้นผมก็มาตัดกล้วย กล้วยมันแก่แล้วก็ตัดมาตัดเสร็จ ก็เอาลูกที่หนูแทะเนี่ยเด็ดออก ล้างออก เพราะว่าต้องล้างเพราะว่าหนูเขามาเริ่มมากินแล้วแปลว่าอะไร เข้ามาสัมผัส เราก็ต้องฉีดน้ำล้างให้สะอาด นะครับ แล้วก็วางไว้ แล้วก็กำหนดให้ตนเองเนี่ย มาอัดวิดีโอ อย่างเช่นงานซักผ้า เอาผ้าที่ลูก ทำเสร็จแล้วนะครับ เอามา เราก็กำหนดว่าโอเค ต้องเปิดเครื่องซักผ้าอย่างนี้ ใส่น้ำยาเสร็จจะต้องปิด ถ้าไม่ปิดฝานะครับ บางทีเนี่ย มันไม่สะอาดนะครับ ผงซักฟอกมันไปไม่หมดนะครับกำหนดล้างกำหนดดู ถังไอ้เครื่องซักผ้าให้ดี นี่คือการกำหนดก่อน ตอนนี้ห่วงนี้สิ่งที่เราจะทำอยู่แล้วเนี่ย เรากำหนดให้ดีก่อน แต่ไม่ใช่ชื่อวิดีโอนะ ชื่อวิดีโอก็คือ ใช้คำว่ายังไงล่ะ ดีจังใช้คำว่าดีจังแล้วกันนะครับวิดีโอนี้นะครับ ทีม เจริญมั่นคงดีจัง ก็คือมันดีเพราะมันหาจุดเปลี่ยนทำได้นะครับ เราทำยังไงต่อล่ะก็หยุดวิดีโอไว้ได้เพื่อไปต่อ แปลว่าพวกเราหยุดวิดีโอไว้แล้วแล้วมาดูต่อนะครับ ทั้งหมดคืออะไรครับ การที่เรา ไปเคยกับการกำหนดอย่างเช่นจะเรียนหนังสือกำหนดก่อนสิจะเรียนยังไงถึงมันถึงจะดีการที่ เรามีคนมาจีบมีคนมาชอบเราไม่ใช่เราชอบไปเลยกำหนดก่อน เพื่อให้เกิดประโยชน์ผลดีอย่างเช่นเราเห็นคนนี้สวยคนนี้หล่อ กำหนดก่อน ไม่ใช่คิดไปจนเขาเป็นบุพเพสันนิวาส คิดไปจนมันคาใจฝังใจ นะครับเขามาคุยปุ๊บเจตนาที่แท้จริงคืออะไรตรวจสอบพฤติกรรม นะครับ การฝึกกำหนดก่อนให้ดีเนี่ยสำคัญนะครับจะอาบน้ำอยู่แล้วฝึกกำหนดก่อนให้ดี มีคนมาคุย ฝึกกำหนดก่อนให้ดี จะคุยจะทำอะไรยังไงกับเขานะครับไม่ต้องไปดิ้นตามนะครับเฮ้ยจะทำโปรเจกต์ใหญ่ ฝึกกำหนดก่อนให้ดีคุณภาพของการกำหนด ก็จะเริ่มจากจุดเล็กๆเราสามารถไปกำหนดได้หมดสามารถดึง คำนี้ก็ใหญ่นะครับดึงมาใช้ จนชำนาญในการดึงมาใช้ ก็ต้องย้อนกลับไปอีกว่า พลังเสริมพลัง การที่เราไป เข้าใจคำว่าพลังเข้าใจคำว่าการกระทำเข้าใจคำว่าผลลัพธ์ให้ทั้งหมดเนี่ย หมุนวนประสานส่งเสริมกันยกระดับยิ่งยิ่งขึ้น มันก็คือการดึงมาใช้เพื่อดึงมากำหนด ในสิ่งที่เราจะทำอยู่แล้วในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นไฟบังคับ ในสิ่งที่เรามีเวลาว่างแล้วเราจะไปสร้างโปรเจกต์เพื่อสร้างกลไกที่ดีสร้างความกลมเกลียวที่ดีสร้างวงจรพลังเสริมพลัง ของพวกเรา นะครับก็วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แค่นี้นะครับหัวใจสำคัญคืออะไรครับ จุดเปลี่ยน เราไปเจอแล้วพัฒนาให้มันมีพลังได้ เราไปออกแบบโปรแกรม สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีพัฒนาได้ แต่จุดที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับคำว่ากำหนด ตอนนี้ห่วงนี้ฉลาด กำหนดให้ดีก่อนให้ เกิดพลังเคยคุ้นเคย เราจะไม่แค่เดินเฉยๆเราจะเดินพร้อมกับเพิ่มพลัง ให้กับคำว่า กำหนดให้ดีก่อน ไปตลอดเลยนะครับ เราจะไม่ใช่สักแต่ว่า จะเลี้ยงแมวอย่างเมื่อเช้าผมก็พาแมวเขาออกไปข้างนอกใช่ไหมผมก็ให้ลูกชายดู ก็กำหนดให้ลูกชายดูลูกชายเขาก็ดู ดูเสร็จเจ้าแมวก็ <laughs> กลัวลูก ก็เลยวิ่งกลับเข้าบ้านนะครับเขาวิ่งกลับเข้าบ้านเองทุกท่านครับ นี่แหละครับ เราเลือกกำหนดจะหายใจเฉยๆก็ได้ แต่ ฝึกกำหนดการหายใจให้ดีเราก็จะเคยกำหนดให้ดีทั้งหมด แปลว่าอะไรครับแปลว่าลูกหลานของเราเรากลัวเขาไปคบคนที่ไม่ดีเขาอาจจะมี วัยที่เขาต้องคบคนเขาเป็นแรงขับดันทำให้รู้สึกว่าโลกมันสวยงาม แต่ การที่เขาเคยฝึกกำหนดก่อนเอาลูกมา ก่อนนอนทำไงดีครับ สวดมนต์ทำสมาธิก่อนดีไหมคะ หรือคุยกัน คุยกันวันนี้ที่โรงเรียนเป็นไงบ้าง เรามากำหนดนอนนะกำหนดนอนให้นอนแล้วหลับสนิทไปเลยนะก็ได้นะครับมันคือการสั่งนะครับสั่งตัวเองนะครับอย่างเช่นโอ้คนนอนไม่หลับเลยเพราะว่าเราสร้างการนอนไม่หลับจนการนอนไม่หลับมันมีพลัง เราอาจจะไปคิดเราอาจจะไปดูอะไรบางอย่างก็ได้นะครับก่อนนอน จนเราติดการนอนไม่หลับจนการนอนไม่หลับนั้นมันมีพลังแต่การที่เราสร้างการนอนหลับง่ายๆจนมีพลัง การที่เคยชินกับการกำหนดทุกอย่างซึ่งมันต้องจงใจทำมาแหละมันไม่ใช่อยู่ดีเกิดมาหรอกแต่เมื่อนิสัย หยุดก่อนดูก่อนเลือกก่อน กำหนดก่อนให้ดีโดยเฉพาะการกำหนดให้ถึง การกำหนดให้ตัวเราเนี่ย <laughs> อย่างที่ผมไปทำความสะอาดบ้านเนี่ยก็ไปทำจนมันถึงจุดที่มันติดเครื่องอ่ะมันเข้าข้ออะไรประมาณนั้นนะครับแต่มันไม่ใช่แค่การทำความสะอาดบ้าน มันคือทุกอย่างที่เราจะไปกำหนดให้ดีโดยการดึงทั้งหมดมาใช้ ง่ายสุดเลยครับติดเครื่องอาบน้ำจนเกิดการเป็นการอาบน้ำที่ดีถูกไหมครับ เรามาคุยกัน พัฒนาการเคยกำหนดร่วมกัน จนเข้าอกเข้าใจกันจนรู้สึกว่า เราก็อาจจะไม่ชอบหน้ากันหรอกแต่เรา วางทิ้งแล้วไอ้จุดที่มันไม่ดีทั้งหมด เรามากำหนดเพื่อที่เราจะกลายเป็น คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน กลมเกลียวกลไกดีนะครับ จริงใจแฟร์เปิดรับซึ่งกันและกันปล่อยกันไปก่อนได้ง่าย ทั้งหมดเนี่ยให้เป็นพลังเสริมพลัง มันกำหนดได้ทั้งหมดซึ่ง มันก็ต้องไม่หนีพลังเคย มันต้องไม่หนีการที่มันเข้าข้อก่อตัวติดเครื่อง มันก็ไม่หนีการรักษาดีมันก็ไม่หนีการที่เราเข้าถึงหัวใจของการที่เราจะถอดถอนสิ่งไม่ดีต่อกัน แล้วมาร่วมด้วยช่วยกันมันก็ไม่หนีการเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี มันก็ไม่หนีการโฟกัส <laughs> ระดมการเข้าใจหลักของพลังอย่างกระจ่างแจ้งทั้งหมดนะครับมันก็ไม่หนีหรอกนะครับ แต่ทุกท่านครับ ผมอยากฟัง ในทีมของเราเนี่ยผมไม่ใช่คนดีครับ ไม่ใช่คนที่มีความพร้อมสามารถอะไรเลยนะครับแต่อยากอาศัยพลังทีมเพื่อสร้าง ทีมเจริญมั่นคงในแบบที่เป็นแบบฉบับของพวกเรา ขึ้นมาจริงๆ คำนี้สำคัญยังไงครับ ใครก็ได้ครับไม่ต้องเป็นผมเพราะผมเนี่ยเกิดมาปุ๊บสักพักหนึ่งก็ต้องถึงวาระ จากโลกนี้ไปไอ้ดำมันไม่ย้อนกลับมาอีกแล้วนะหรือจะย้อนกลับผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้มันอาจจะเป็นมิติที่เหนือ เกินกว่าที่เราจะควบคุมได้อันนี้เราไม่รู้หรอกนะครับปัญญาไปไม่ถึง อายตนะไปไม่ถึงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้กังวลนะครับแต่ไปเจอว่า เฮ้ย จะวาดภาพเนี่ยวาดภาพไปเฮ้ย มาลองหน่อยฝึกกำหนดให้ดี ให้เคยชินกับการกำหนด เฮ้ยเราจะกำหนดติดเครื่องการวาดภาพ ให้การวาดภาพเนี่ยมันกลายเป็น ทักษะ ที่โดดเด่นของตัวเรา เราต้องปรุงยังไงบ้างมันทำไม่ได้หรอก แต่คนที่ทำ กำหนดให้ดีสักปีหนึ่งการอาบน้ำเนี่ยการอาบน้ำให้ดีอาบน้ำเนี่ย มันคือการให้ความสุขกับตัวเราด้วยนะครับมันคืออะไรอ่ะ การยืดเส้นยืดสายการที่เราใส่ใจตัวเรานะครับการที่เรารู้ว่าพุงมันทำงานยังไงนะครับ ต้องใส่ใจตัวเราเองอ่ะไม่ได้บอกว่าให้ไปลดพุงนะครับไม่เกี่ยว แค่เราบอกให้มันดีเนี่ยเดี๋ยวใจมันจะชักนำชักพาไปเองทุกครั้งที่จะอาบน้ำอาบน้ำให้ดี ต่อไปมันอาจจะเป็น การมาซิทอัพ ดันพื้นยืดเส้นยืดสาย เอ็กซ์ไซส์ก่อนการอาบน้ำก็ได้ อย่าไปเยอะนะครับ เอาพอให้แบบ5นาที10นาทีให้ไม่ต้องเหงื่อออกก็ได้นะครับ ให้ร่างกายมัน ยืดหยุ่นนะครับเน้นการยืดหยุ่นเน้นการสบายแล้วแต่ท่านเลยนะครับเอาแบบที่ท่านถนัด อาบน้ำเสร็จปุ๊บไม่ต้องเช็ดตัวไม่ต้องรีบเช็ดตัวนวดรีดเอาน้ำออกนะครับ เอาความชื้นออกนะครับรีดรีดรีดออกนะครับสบายๆนะครับสะบัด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 นะครับค่อยเช็ดตัวก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ <laughs> คือ ไม่ต้องซักผ้าเช็ดตัวทุกครั้งนะครับผ้าเช็ดตัวไม่เปียกมากถูกไหมครับด้วยนะครับทุกท่านครับ เดี๋ยวจะมาหาว่าผมซกมกอีกก็ <laughs> แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับ ไอ้นี่แหละนะครับคือมันคือชีวิตเราเองครับ การที่เราไปกำหนดให้ดีก่อน พลังของความเคยชิน การให้ถึงจุด การก่อตัวการติดเครื่อง สิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องเผชิญแน่นอนสิ่งที่เราออกแบบเล็กๆน้อยๆเพื่อเติมเต็มของดีเราจะได้นำมาเล่นในการมีพลังในการเล่นมีปัจจัยในการเล่น ในการกระทำนะครับไปทำให้ดีแล้วก็ยกระดับ ได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องได้จิตได้ใจได้พลังอะไรมันก็เสริมพลังหมุนวนไปเรื่อยเนี่ย นั่นแหละนะครับ อาบน้ำดีมันก็จะเกิด ผลพลอยได้จากการอาบน้ำที่ดี ยกระดับอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันมันกำหนดได้หมดนะครับแต่คนที่ไม่เคยกำหนดบางครั้ง เราเป็นเหยื่อ ของธรรมชาติเหมือนเดิมก็คือธรรมชาติของการก่อตัวเราอาจจะไปติดเล่นเราอาจจะไปติดมโน จนแบบ หลงรักใครสักคนหนึ่ง บางทีหลงรักนางเอกและพระเอกที่อยู่แสนไกลแต่มันใกล้นะเพราะมันอยู่ในสมาร์ทโฟนถูกไหมครับ หลงชื่นชอบอะไรบางอย่าง แต่การที่เรากำหนด ก่อนเนี่ยฝึกกำหนดก่อนให้ดีพลังตรงนี้มันจะเข้มแข็ง แล้วเราจะเลือกกำหนดได้หมด ชีวิตที่ดีที่สุดคืออะไรครับก็คือชีวิตของท่านนั่นแหละ เรื่องความหล่อความสวยเนี่ยไม่ผิดนะครับการที่เรามองตัวเองว่าไม่หล่อไม่สวยแต่เราไปมองว่าคนอื่นหล่อคนอื่นสวยเพราะหล่อสวยมันเป็นเรื่องของเพศ เราคงไม่ได้ที่จะ ผสมพันธุ์กับตัวเองถูกไหมครับขออภัยนะครับคำพูดนี้นะครับ คนเรามองหล่อสวยไม่เหมือนกันนะโอเคไหมครับโดยเฉพาะชนชาติที่แตกต่างกันเนี่ย เขามองหล่อสวยไม่เหมือนกันนะเข้าใจไหมครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเลือก ทางพันธุกรรมรูปแบบหนึ่งอ่ะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องไปเป็นเหยื่อมันมากนะครับในการที่เรามองความหล่อสวยแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ชอบในสิ่งที่หล่อสวยแต่ เราบังคับวิถีเพื่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่เพื่อให้เกิดโทษซึ่งพลังของการสร้างสรรค์ พลังของการเข้าถึงคุณค่าของการสร้างสรรค์คุณค่าต่อไปเนี่ย เราไม่รู้หรอก <laughs> ผมไม่รู้หรอกเพราะว่าอะไรเราจะไปคาดหวังกับเด็กอนุบาลแต่เด็กอนุบาลผมไม่ได้พูดถึงเด็กอนุบาลนะ ผมพูดถึงคนที่เป็น newcomer โอเคไหมก็คือ คนที่มาครั้งแรก นะครับ อย่าไปคาดหวังครับในการที่เราไปเริ่มกำหนดครั้งแรก กำหนดให้ดีครั้งแรก ลองนึกถึงการที่เรากำหนดให้ดีเนี่ย5 ปีสิ กับทุกสิ่งทุกอย่างของเราอย่างเช่นตัวเลือกตามแผน ตัวเลือกที่เป็นโครงการเป็นกิจลักษณะของเราอย่างเช่นเราคาดหวังว่า เราจะกลายเป็นคนที่ ประสบความสุขความสำเร็จเจริญมั่นคงในชีวิต สมมติว่าเราทำตัวเลือกนั้นเนี่ย5 ปี นั่นแหละเขาเรียกว่าพลังและคุณภาพ ซึ่งถ้าใครดูวิดีโอนี้วิดีโอเดียวแล้วบอกว่าเอ้ยมันเพ้อฝันนั้นอันนี้ผมไม่รับนะครับผมไม่รับคำนั้นเพราะว่ายังไม่ได้ไปทำ จนครบ5 ปี10 ปีถูกไหมครับ ก็ต้องทำให้ครบก่อนเพราะว่าเมื่อทำครบแล้วเนี่ย เราก็จะรู้ เราจะเข้าใจได้เองมันเหมือนกับ พลังและคุณภาพของอาจารย์เฉลิมชัยในวันที่ท่านไม่เคยหยิบกระดาษปากกามาวาดรูปเลยอะเทียบกับวันที่วันนี้เลย นะครับผมว่าของความรู้สึกของการมีของความรู้สึกของอะไรเนี่ยมันแตกต่างกัน ที่พูดเนี่ยเพื่อให้เกิดกำลังใจว่าไปลองเถอะโอเคไหมครับไปลองเถอะเราจะไม่ว่ากันเราจะไม่บูลลี่กันเราจะไม่เกลียดกันเราจะไม่บอกว่ามาทำวิดีโออะไรไม่รู้เรื่องอันเนี้ย ผมก็ยืนยันว่า วิดีโอผมฟังไม่รู้เรื่องแต่ถ้าหยุดจริงนะ หยุดจริงว่าเฮ้ย เราจะชีวิตเนี่ยเฮ้ยเคยเห็นไหมครับติดกับดักรายได้ปานกลางชีวิตเราสุดท้ายแล้วทรงๆสุดๆถ้าไปทำมาจริงๆนะแล้วก็อะไรอะไปคิดมาว่า จุดเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลง เฮ้ยมันมีพลังและคุณภาพยังไงไปเล่นกับคำกำหนดมาจริงๆไปหยุดวิดีโอจริงๆไงแล้วก็ไปเล่นไปนึกดูด้วยตนเอง มันก็จะเข้าใจได้ง่ายกว่าแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ โดยที่ ไม่ต้องมาฟังผม แต่ถ้ามาฟังผมยาวมาเรื่อยแล้วบอกว่าวิดีโอดามเนี่ยฟังแล้วหลับไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมแล้ว <laughs> เพราะว่า เราไม่ได้ทำตามที่ตกลงมันเหมือนกับว่านี่ซื้อยามาแล้วไง เอามากินแล้วเนี่ยไม่เห็นหายเลยยาไม่ดี <laughs> ไม่ใช่กินยามันก็ต้องมีก่อนอาหารหลังอาหารมีการดื่มน้ำมี คือเขาบอกกินยาเราต้องนอนหลับพักผ่อน <laughs> กินยาแล้วไม่พักผ่อนแล้วมาโทษยาว่าไม่หายมันก็ไม่ได้คือไม่ได้ไม่เกี่ยวกับกินยานะครับก็คือต้องปฏิบัติตามคู่มือมันนั่นแหละอันนี้ก็เหมือนกันคู่มือผมก็บอกว่าให้หยุดนะครับ ให้หยุดแล้วไปทำ5 วัน 10 วันก็มาดูแล้วก็มาต่อนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ คือที่พูดเนี่ยคือ เขาเรียกว่าโดน จนเคยตัวดูแล้วไม่เห็นรู้เรื่องเลย มันไม่ใช่ มันไปทีละคลิกทีละคลิกทีละคลิกนะครับ มันคือความขำๆอ่ะ บางทีนะครับผมก็ขำๆสนุกกับชีวิตเพราะอะไรครับไปเครียดพูดเครียดมันเครียดนะโอเคไหมถ้าคนบอกว่าเอ้ยการ อย่างป้ายที่ปปช.สำนักงานปปช.มีกระจายอยู่หลายที่ในประเทศไทยเลยนะ การคดโกงไม่ดีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเราไปคิดตามเนาะโอ้โห เราเครียดเลยนะเพราะว่าถ้าเราเห็นคนโกงเนี่ยคนโกงเนี่ยทำลายชาติแล้วแต่บางครั้งนะครับ ว่ากันไปนะผมก็เคยเครียดอะไรก็เลยบอกว่าทุกวันนี้ขอไม่เครียดขอมา บอกทางเผื่อพวกเราจะลองดู